บริษัท Great Honor International จำกัดเสนอรายการ ข้อเท็จจริงวันนี้ช่วง คนดีมีสาระ พบกับเรื่องราวดีๆจากสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่มีความหลากหลาย ได้แบบอย่าง ได้ข้อคิด เพื่อการดำเนินชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ สนับสนุนโดยมาทาเครื่องปรับอากาศไฮเทค ปรับอุณหภูมิได้ทุกสภาพภูมิอากาศเพื่อคนทั่วโลก และเฟอร์นิเจอร์พลาสติกแทนหวายหลากหลายรูปแบบ บริษัท ซี เอส เอส Metrology จำกัด ดรสมศักดิ์ไทยสงวนวรกุล กรรมการผู้จัดการ แก๊ส X ลดแก๊สในกระเพาะอาหาร บริษัทเจเนอเรลรักเฮาส์จำกัดโดยคุณวิชัยชัยอำนวยกรรมการผู้จัดการ ไอรีนาชุดชั้นในปรับสรีระ ให้คุณสุภาพสตรีมีความสุขกับรูปร่างที่ได้สัดส่วนสวยงาม บริการวัดตัวถึงที่มีให้ทดลองใช้ฟรีถึงบ้าน บริษัทไอรีนาจำกัดโดยคุณกุลมลิวันประยงพันธ์กรรมการผู้จัดการ Good Friend เพื่อนที่ดีที่อยู่ดูแลคุณตลอดทุกช่วงเวลาของชีวิต บริษัท ไอ เอ็น จี ประกันชีวิตจำกัด ศิลปินลายงา บริษัทเทวันเรคคอร์ดจำกัด บรรเลงเพลงประกอบโดย The Father of Thai Jazz เทวันทรัพย์แสนยากร รักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดี เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการข้อเท็จจริงวันนี้ช่วงคนดีมีสาระนะครับเราได้รับเกียรติจากบุคคลท่านหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นความกรุณาเป็นพิเศษเลยนะครับท่านมีตำแหน่งเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัย แล้วก็เป็นนักการเมืองที่เป็นต้นแบบที่นักการเมืองรุ่นใหม่ๆได้เรียนรู้ได้จดจำนำไปประยุกต์ใช้ในการเป็นนักการเมืองที่ดีและวันนี้ท่านได้กรุณาเป็นอย่างมากนะครับที่จะมาร่วมสนทนาในรายการของเราท่านเป็นประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นสส ตลอดกาลนะครับ ท่านชวนหลีกภัยสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับดอนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่กรุณาให้เกียรติแก่รายการในวันนี้
ยินดีมากครับ
ครับท่านครับไม่ทราบว่าท่านคิดยังไงถึงเป็นนักการเมือง
เอ่อ ผมตั้งใจมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา
อ๋อท่านเรียนธรรมศาสตร์
ใช่ครับ
นิติศาสตร์ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ มาเล่นการเมืองหรือมาทำงานการเมืองด้วยด้วยความตั้งใจไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่เพราะว่าเกษียณไม่ใช่เพราะว่า
อ๋อ
ไม่มีอย่างอื่นจะทำเพราะว่ารุ่นผมที่เป็นนักกฎหมาย
อืม ครับ
ที่เป็นเนติบัณฑิตหนึ่งร้อยสิบห้าคน
อืม
สมัยที่สิบเจ็ดเนี่ยมี ไปทำงานเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการได้เกือบทั้งหมดนะครับ
นักกฎหมายครับ ครับ
เหลือผมเพียงคนเดียวที่มาตั้งใจมาทำงานด้านการเมือง
ทำงานด้านการเมืองครับท่านเข้าสู่วงการการเมืองจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วครับนานเหลือเกิน
สามสิบเจ็ดปีเศษครับ
สามสิบเจ็ดปีนะครับ
ถ้า ถ้านับตั้งแต่วันที่เป็นสสครั้งแรกเมื่ออายุแรกครบก็ถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณสามสิบเจ็ดปีเศษฮะ
สามสิบเจ็ดปีตั้งแต่เป็นช่วงนั้นเป็นทนายอยู่ด้วยแล้วก็เป็นนักการเมือง
ใช่ครับ
นะจนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันก็ยังทำงานสัมผัสกับประชาชนอยู่
ใช่ครับ
ไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศได้ยินเรื่องราวต่างๆมากมายส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของความสุขสงบและความมั่นคงของประเทศเนี่ย ถ้าจะย้อนกลับไปเมื่อสามสิบเจ็ดปี นะครับมีอะไรเป็นปัจจัย สำคัญนะครับ
สถานการณ์ของบ้านเมืองแต่ละช่วงเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป
ครับ
เมื่อตอนที่ผมเป็นผู้แทนครั้งแรกนั้นเป็นช่วงหลังการปฏิวัติ
อืม
มีการยึดอำนาจอยู่ยาวนานประมาณสิบเอ็ดปี
ครับ
แล้วก็มีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครั้งนั้นก็อยู่ได้เพียงประมาณสองปีเก้าเดือน
ครับ
ก็มีการปฏิวัติตัวเอง
ครับ
ของท่านจอมพลถนอม
ครับ
บ้านเมืองก็ก็สู่ยุคปฏิวัติอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สถานการณ์ในขณะนั้นเนี่ยความ มั่นคงของบ้านเมืองที่เห็นเขาลางว่าจะรุนแรงขึ้นก็คือปัญหา ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ครับ
ซึ่ง กำลังแทรกซึมอยู่ในภูมิภาค แถวนี้ในอินโดจีน และก็มีทีท่าว่าจะลุกลามเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นความมั่นคงในขณะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภายนอก แต่ว่าความมั่นคงภายในเกี่ยวการเมืองนั้นก็มีปัญหาเพราะว่าเมื่อบ้านเมืองปกครองด้วยระบบปฏิวัติเนี่ยแน่นอนที่สุดว่า ดูผิวเผินจะเข้มแข็งแต่ว่าภายในแล้วเราจะเห็นว่า ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนไม่มีส่วนร่วมการบริหารบ้านเมืองก็จะไปในทิศทางที่ แล้วแต่ผู้ปกครองคิด
ครับ
แล้วแต่ผู้ปกครองทำ ก็จะเป็นจุดอ่อนความเหลื่อมล้ำ ความเจริญที่กระจายไปสู่ภูมิภาคต่างๆนั้นก็จะมีน้อยมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็สภาพของบ้านเมืองในขณะนั้นต้องถือว่าฐานะทางเศรษฐกิจก็ไม่ได้ร่ำรวยเขาเรียกว่าพอมีพอกินเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่เมื่อก็ตาม ความมั่นคงของบ้านเมืองนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลา
ครับ
เมื่อถึงช่วงหนึ่ง เมื่อมีเหตุรุนแรงขึ้นในอินโดจีนจนกระทั่งเชื่อว่าไทยก็จะเป็น โดมิโนตัวหนึ่งที่ล้มไปตามประเทศอินโดจีนแต่ว่าไทยก็รอดมาได้
ครับ
ส่วนนี้ก็ต้องยอมรับว่า แนวความคิดในการแก้ปัญหาในช่วงพลเอกเปรมนั้น
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดี
ครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ความผูกพันที่ประชาชนของเรา มีต่อเนื่องมายาวนาน
ครับ
ว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบที่มีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นพระประมุขครับ
นับตั้งแต่เราเริ่มรู้ประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรของชาติเรา
ครับ
ก็ต้องถือว่าเราปกครองด้วยระบอบที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ
สิ่งเหล่านี้ได้ซึมซับ อยู่ในเลือดเนื้อของคนไทย เพราะนั้นเมื่อวันหนึ่ง
ครับ
มีแนวความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นรูปอื่น
ครับ
ที่ไม่ใช่ระบอบเดิม คนก็มีอาการรับไม่ได้
อืม
โดยเฉพาะหลังปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นเกิดการในอินโดจีน
ครับ
คนไทยก็เริ่มรู้สึกนะ ในที่สุดผมคิดว่ามันก็เลยทำให้เรา รอดได้ด้วยพระบารมี ที่ สถาบันพระกษัตริย์
ครับ
ทรง สร้างสมเอาไว้
ครับ
ตลอดมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราองค์ปัจจุบัน ทรงใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมาก ประชาชนได้เห็น ว่าพระองค์ท่านได้ สร้างคุณูปการให้กับบ้านเมือง
ครับ
ได้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนอกเหนือจาก ฝ่ายอื่น คือทรงเข้าถึงชาวบ้าน
ครับ
ก็ทำให้ประชาชนห่วงใยบ้านของตัวเอง
ครับ
มันก็ไม่ยอมรับระบบการปกครองอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงของความมั่นคงที่ต่อเนื่องยาวนานมาถึงปัจจุบัน
ครับ
ในขณะนี้ความมั่นคงก็มีทั้งด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ด้านสังคม ด้านการเมือง ด้านความมั่นคง
ครับ
ผมอาจจะแยกประเด็นเหล่านี้ได้ว่า ในด้านของความมั่นคงระหว่างประเทศนั้น จริงๆแล้วปัญหาก็ไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ
ไม่มีปฏิกิริยาหรืออาการความขัดแย้ง
ครับ
ระหว่างประเทศอย่างสมัยก่อน
ครับ
เพื่อนบ้านก็เป็นมิตรกันด้วยดีฮะ ความมั่นคงในแง่เศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจเสรีของเราก็เป็นส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจบ้านเมือง เติบโตไปในทิศทางที่ดีจะมีจุดที่น่ากลัวก็คือความเหลื่อมล้ำของรายได้ซึ่งนับวันจะมากขึ้นนะถึงแม้ดูแนวโน้มว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์มวลชนจะดีขึ้นแต่ว่าการกระจายนั้นไม่ค่อยดีครับมันกองอยู่ในคน
ครับ บางกลุ่ม
กลุ่ม ไม่กี่ตระกูลไม่กี่ครอบครัวที่
ครับ
ร่ำรวยมหาศาลคนนอกนั้นก็อาจจะมีฐานะดีขึ้นบ้างแต่ว่ามันไล่ไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญยิ่งก็คือ การกระจายความเจริญเริ่มมีปัญหาเพราะว่ามันไปกระจุกอยู่ในที่ใดที่หนึ่งที่เดียว
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่น่าห่วงก็คือความขัดแย้งในสังคม
ครับ
ผิดไปจากในอดีต
ครับ
ในอดีตแม้จะเป็นยุค ปกครองด้วยเผด็จการปฏิวัติแต่ประชาชนจะไม่มีความขัดแย้งอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้
อันนี้ท่านหมายถึงว่าประชาชนขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรงใช่ไหมครับ
ประชาชน มีความขัดแย้งกันเอง
เพราะอะไรครับ
ผมคิดว่าเงื่อนไขถ้าพูดตรงๆก็คือเงื่อนไขก็มาจาก การที่รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจ
ครับ
สร้างเงื่อนไขเหล่านี้ให้เกิดความขัดแย้ง
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า การที่เรามีความคิด ที่จะพัฒนาบ้านเมืองโดยเลือกปฏิบัติเนี่ย คนสมัยนี้เขาก็มีความรู้สึกมีความรู้มากขึ้นเขาจะรับไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินนายกรัฐมนตรีทักษิณพูดว่า
ครับ
จะพัฒนาจังหวัดที่เลือกพรรคไทยรักไทยก่อนเนี่ย
ครับ
จังหวัดอื่นนอกเหนือจากนั้นเขารับไม่ได้เลยนะครับ เขาจะรู้สึกแรงมากน้อยเพียงใดเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่เห็นก็คือพวกผม
อืม
ซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยจะรู้เลยว่าคนมีความรู้สึก ไม่พอใจอย่างมากเรียกว่ารุนแรงเกลียดชังไปเลยฮะ
ครับ
หรือกรณีที่เราเห็นว่าการเลือกปฏิบัติเช่นการจัดงบประมาณเลือกปฏิบัติ
ครับ
เก็บภาษีเขามากแต่ว่า เจาะจงให้เฉพาะบางพื้นที่เอาเปรียบเขาเนี่ยมันจะทำให้คนซึ่งมีความรู้สึก มากขึ้น
อืม
หรือกรณีที่เวลามีอะไรแล้วตั้งกลุ่มคนขึ้นมาปะทะกัน
ครับ
อย่างนี้จะทำให้เกิดความขัดแย้งมาก
ครับ
ในทางการเมืองนี่ปกติการแข่งขันนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ
ครับ
แต่ว่าในสมัยก่อนเขาไม่มีครับอย่างเช่นเราไปหาเสียงที่ใด ไอ้จะจะมีคนมาคอย ทุบเวทีทำลายเวทีทำร้ายเนี่ยจะไม่มี
คนแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจนตอนนี้
ครับไอ้นี่เป็นเรื่องที่มีความชัดเจนและถ้าเราไปสืบดูว่ามันมาจากอะไร
อืม
ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มาจากประชาชนเป็นต้นคิดหรอก
ครับ
มันมีจากการปลุกระดมของฝ่ายการเมืองผมยกตัวอย่างเหตุที่เกิดเชียงใหม่
ครับ ครับ
ซึ่งพี่น้องเชียงใหม่เขาเป็นคนดีเขาไม่ได้คิดสิ่งเหล่านี้แต่ปรากฏว่า
ฮะ
ฝ่ายบ้านเมือง
อืม
ใช้วิทยุท้องถิ่น
อืม
วิทยุชุมชนปลุกระดม
ครับ
แล้วก็ฝ่ายการเมืองก็ขนคนมาก่อเหตุมันทำให้เกิดความรู้สึกขัดแย้ง
ครับ ครับ
คนภาคอื่นรู้สึกไม่พอใจ
อืม
คนภาคใต้เห็นผมโดนอย่างนั้นนี่เขามีความรู้สึก
อืม
จนผมต้องพยายามปลอบใจเขาว่าไอ้นี้เป็นเรื่องการกระทำของคนส่วนน้อย
กลายเป็น ครับ
คนเชียงใหม่ก็คนดีคนเหนือก็คนดีไม่ได้มีปัญหาอย่างนั้นอย่าไปสร้างความขัดแย้งแต่ว่าบางคนเขารับไม่ได้
อืม ครับ
ถึงขั้นที่ไป
อืม
ถึงขั้นที่ไปมีปฏิกิริยากับคนที่ไปจากภาคอื่น
เป็นความรู้สึกแตกแยกอย่างรุนแรง
ถูกต้องครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากหรือการที่เวลามีการชุมนุมแล้วก็มีการตั้งคนมาปะทะ
ครับ
อย่างนี้ก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่าความขัดแย้งหรือที่ที่เรียกว่าเป็นปัญหาความมั่นคงที่เราเห็นชัดที่สุดก็คือในภาคใต้
ครับ ครับ
อันนี้ต้องเรียนคุณดอนว่า
ครับ
ต้องยอมรับความเป็นจริงไม่มีประโยชน์ที่เราจะปฏิเสธความจริงนะครับเพราะว่าภาคใต้คือส่วนหนึ่งของเรา
ครับ อืม
เราไม่มีใครแล้วครับที่จะไปยอมให้สูญเสียพื้นที่ในภาคใต้
ครับ
ไม่ว่าหนึ่งตารางเซนหนึ่งตารางนิ้ว
อืม
หรือ ส่วนหนึ่งส่วนใดประเทศในเราก็ยอมไม่ได้
ครับ
แต่เราต้องยอมรับว่าการแก้ปัญหาความไม่สงบในแต่ละพื้นที่นั้นต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ครับ
ต้องเข้าใจสภาพปัญหา
อืม
ปัญหาภาคใต้ เป็นอดีตที่ยาวนานแล้วก็มีการแก้ปัญหาอย่างดีมาตลอด
อืม
เราจะเห็นได้จากสมัยรัชกาลที่ห้ามาถึงรัชกาลที่หก ทรงมี รัฐประศาสโนบายพิเศษเลยครับ
ครับ
ว่าการย้ายข้าราชการไปอยู่ที่นั่นจะต้องมีคุณสมบัติ
อย่างไรบ้าง
คุณลักษณะอย่างไรใช่ครับท่านแสดงให้เห็นว่าคนรุ่นก่อนเนี่ยเขาตระหนักว่าพื้นที่บางพื้นที่นั้นมีความอ่อนไหวจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมี คุณสมบัติพิเศษของคนที่จะเข้าไปดูแล
ครับ
มันมาพลาดอย่างรุนแรงก็คือสมัยรัฐบาลท่านนายกทักษิณอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับว่าการประเมินเหตุการณ์ผิดผมเชื่อรัฐบาลทุกชุดแหละครับไม่ต้องการให้เกิดเหตุร้ายขึ้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เข้าใจสภาพความเป็นจริงสิ่งนี้ก็ต้องอาศัยทั้งฝ่ายการเมืองที่ต้องมีความรอบรู้
ครับ
และฝ่ายประจำที่ต้องมีความรอบรู้ในสิ่งนั้นๆด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
ความมั่นคงเหล่านี้ปกติ
ครับ
เราจะมีสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
เขาคอยดูแลเพราะเขาจะศึกษารายละเอียดทั้งหมด
ครับ
ฝ่ายการเมืองก็อาศัย ข้อมูลจากเขาด้วยแต่เมื่อไหร่เราปฏิเสธข้อมูลจากฝ่ายที่ เขามีข้อมูลอยู่เต็มที่และเราคิดเอาเองตามอำเภอใจไม่คิดเป็นวิทยาศาสตร์ไม่คิดด้วยเหตุด้วยผลคิดตามอำเภอใจคิดเอาเอง
อ่า ครับ
โอกาสผิดพลาดอย่างที่เกิดขึ้นในภาคใต้ซึ่งพอเกิดแล้วเนี่ยแก้ยากครับ
ครับ อืมขอถามท่านนิดหนึ่ง เมื่อท่านพูดบอกว่าในในมันเสียหายเกิดขึ้นมาในชุดปัจจุบันเนี่ย แต่มีคนเขาก็บอกว่าที่จริงปัญหานี้มันสะสมมายาวนานตั้งแต่สมัยท่านเป็นนายกด้วยแล้วจู่ๆมาโทษเอาในตอนนี้มันก็ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมเพราะปัญหามันสะสมมานานอันนี้เป็นยังไงครับ
ปัญหามันมีมาในอดีตครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนครับว่า ในอดีตนั้นเขาจะแก้ปัญหาด้วยสติ
ครับ
ด้วยความรู้
อืม
ด้วยความเฉลียวฉลาด
ครับ
และก็เรียนรู้สิ่งเหล่านั้นและก็รับฟังปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกจึงผ่านมาด้วยดีตลอดมาจะมีสะดุดช่วงหนึ่งก็คือสมัยจอมพลป
ครับ ครับ อ๋อ
สะดุดเพราะว่ามีการรณรงค์เรื่องวัฒนธรรม
ครับ
และกระทบต่อพี่น้องมุสลิมในขณะนั้นก็ทำให้มีคนไม่พอใจถึงแข็งเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็มีการจับกุมสสนะครับ
ครับ
สสในจังหวัดนราธิวาสถูกจับลงโทษถึงเจ็ดปี
อ๋อ
และต่อมาสสคนนี้ก็ไปอยู่ที่ฝั่งกาลันตันผมเองไปพบด้วยตัวเอง
อ๋อ
ว่าทำไมพี่มาอยู่ที่นี่ทำไมไม่กลับพี่เป็นคนไทย
อืม
ทำไมพี่เป็นอดีตสสทำไมถึงกลับมาตั้ง
ครับ
อยู่ที่กาลันตันทำไมไม่กลับไปเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขารับนโยบายจอมพลปไม่ได้บังคับเขาให้คำนับพระพุทธรูปเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้การแก้ปัญหาเนี่ยต้องเข้าใจสภาพ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาก็เป็นมาด้วยดี
ครับ
และผมก็ขอเอ่ยอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
เมื่อพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ในสมัยนั้น
ครับ ครับ
ผมจำได้มีการคุยเรื่องนี้กัน
ฮะ
แล้วในสุดก็เกิด ศูนย์บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สบตขึ้นแล้วก็มีแผนพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือแก้ปัญหาความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาโดยเฉพาะ
ครับ ครับ ครับ
ต่อเนื่องมาด้วยดี
ครับ
มายกเลิกทั้งหมดด้วยความประเมินเหตุการณ์ผิดพลาด
ยุ่งเลย
ก็สมัยรัฐบาลของท่าน พันตำรวจโททักษิณเพราะฉะนั้นจึงต้องพูดความเป็นจริงกันว่าปัญหาในอดีตมีอยู่จริงแต่เขาแก้กันด้วยดีตลอดมาเหตุร้ายปีหนึ่งมีลดลงมาโดยลำดับ
ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งช่วงหลังปีสี่สามเหตุร้ายมีประมาณสักสิบกว่าครั้งหรือไม่ถึงสิบครั้งแต่ปัจจุบันเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ใช่สิบครั้งยี่สิบครั้งปีหนึ่งเป็นพันครั้ง
ครับ
แสดงว่ามันมีความผิดพลาดอย่างมากที่เกิดขึ้น
ถามท่านนิดหนึ่ง
อันนี้คือความมั่นคงที่เกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ เมื่อท่านพูดถึงตรงนี้ด้านเศรษฐกิจด้านความมั่นคงแม้กระทั่งความเป็นอยู่ของคนไปถึงระดับรากหญ้านะครับอยากจะถามท่านว่าปัญหา สังคมในปัจจุบันเนี่ยท่านมองว่าอยู่ในขั้นรุนแรงหรือวิกฤตหรือว่ายังปกติอยู่ครับเพราะเหตุใด
เอ่อผมครับผมคำถามคุณดอนก็ดีครับผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราทั้งหลายพี่น้องคนไทยทุกคนจะต้องย้อนกลับไปก็คือวันที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัส ทรงรับสั่งกับประมุขของตุลาการศาลปกครองและ ประธานศาลฎีกา
ครับ
ว่า บ้านเมืองมีวิกฤตที่สุดในโลก
ครับ
ขอให้ผู้นำสถาบันศาลทั้งสามนี้
ครับ
ช่วยกันแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นคำตอบของคุณดอนคำนี้ก็คือว่าบ้านเมืองในขณะนี้
อืม
ดูผิวเผินว่าคนก็ยังทำมาหากินอยู่ตามปกติ
อืม
แต่ว่าวิกฤตทางการเมืองได้เกิดขึ้นถึงขั้น วิกฤตนะครับ
มีทางออกไหมครับ
บ้านเมืองแน่นอนนะปัญหาทุกปัญหาย่อมมีทางออก
ครับ
แต่ว่าทางออกจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องพูดกันในรายละเอียดต่อไป
อืม
แต่อย่างน้อยที่สุดในขณะนี้
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งกับประมุขของฝ่ายตุลาการ
ครับ
ให้ช่วยกันแก้ปัญหาเราก็หวังว่า ท่านผู้นำทางฝ่ายตุลาการซึ่งเป็นที่หวังในการแก้ปัญหาหลังจากที่ฝ่ายอื่น
ครับ อืม
ได้สร้างให้เกิดวิกฤตขึ้นในบ้านเมืองแล้วขณะนี้ก็หวังก็คือฝ่ายตุลาการ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นฝ่ายที่เป็นอิสระ
ครับ
เป็นฝ่ายที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการก่อปัญหาตั้งแต่ตอนแรกได้มีโอกาสเข้ามาผมก็อยากให้พี่น้องคนไทยได้ช่วยกันสนับสนุนให้การแก้ปัญหา
ครับ
ขององค์กรที่เป็นสถาบัน
ครับ อืม
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฝากเอาไว้นั้น
ครับ
ได้มีการแก้ปัญหา ในอนาคตต่อไป
ให้เรายอมรับและสนับสนุนการทำงานของศาลด้วยความเคารพ
ถูกต้องครับ ครับ ไม่ควรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือเจตนาเพื่อที่จะเป็นอุปสรรคไม่ให้สถาบันเหล่านั้นได้มีโอกาสแก้ปัญหาครับ
ด้วยความเคารพ ครับ ครับช่วงท้ายอยากถามท่านนิดหนึ่งเรื่องขององค์กรอิสระ องค์กรอิสระที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมหรือว่ากลายเป็นองค์กรที่เป็นปัญหาของสังคมยังไงครับ
ครับ ประเด็นนี้ผมคิดว่าต้องเรียนคุณดอนและพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในระบอบประชาธิปไตยของเราที่เป็น
ครับ
ระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น
ครับ
เรามีอำนาจอธิปไตยที่พวกเราจำกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตยผ่านทาง สถาบัน
ครับ
คือฝ่ายนิติบัญญัติผ่านทางรัฐสภา
ครับ
ฝ่ายบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี
ครับ
ฝ่ายตุลาการผ่านทางศาลเนี่ยนะครับ สถาบันเหล่านี้คือสถาบันหลัก ของการปกครองในระบบประชาธิปไตยแต่โดยเงื่อนไขรัฐธรรมนูญปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยจะมีสถาบันเกิดขึ้นใหม่ เรียกว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญ
ครับ
ประคับประคองการปกครองในระบบนี้ให้ดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีองค์กรที่ คุณดอนพูดถึงองค์กรอิสระเกิดขึ้นแปดองค์กร
ครับ ครับ
ความเป็นอิสระที่เราพูดถึงในที่นี้หมายถึงว่าเขามีอิสระตามกฎหมาย
อืม
ไม่ใช่มาเบื่อใจ
อ๋อ
ในการที่จะดำเนินการสั่งการวินิจฉัยอะไรก็ตาม
ครับ
โดยไม่ต้องฟังคำสั่งจากฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายสภา
ครับ อืม
องค์กรเหล่านี้เจตนารมณ์ที่ตั้งมาตามรัฐธรรมนูญก็เป็นเจตนาที่ดีและดูเหมือนเมื่อตอนเริ่มต้น ก็ทำได้ดี
ครับ
การสรรหา กรรมการในองค์กรต่างๆวุฒิสมาชิกก็เลือกคนที่มีความเหมาะสมมีวุฒิภาวะเข้าไปทำงานได้ดีมันมาเกิดวิกฤตขึ้นมาในช่วง
อืม ตรงนี้
หลังจากที่มีการถูกแทรกแซง
อืม
ผมเรียนเรื่องนี้โดยตรงเพราะว่า องค์กรเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
รัฐธรรมนูญประกาศใช้ปี สี่สิบ
ครับ
โดยเงื่อนไขรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับองค์กรอิสระเกิดขึ้นเมื่อสมัยผมเป็นนายกรัฐมนตรีฮะ
ครับ ครับ
พยายามเร่งรัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยและที่สุดก็มีการสรรหาบุคลากรเข้ามาเป็นคณะกรรมการ
ครับ
เขาทำงานได้ดีได้คนดีมาทำงานเพราะในขณะนั้นรัฐบาลผมไม่แทรกแซงฮะ
ครับ
ไม่ไปยุ่งเลยครับเขาเลือกใครมาวุฒิสภาหรือสมาชิกเลือกใครเขาก็มีสิทธิ์เลือกเต็มที่คนดีๆก็เข้ามาเต็มใจสมัครเข้ามาแล้วก็ได้คนดีๆเข้าไปทำงานแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปแทรกแซงในที่สุดคนที่เข้ามาก็จะมาตาม การแทรกแซงของฝ่ายอื่นเช่นมาตามโพยของรัฐบาล
ครับ
ก็ได้คนซึ่ง
อืม
บางคนก็ไม่มีวุฒิภาวะเหมาะสมที่ทำงานอย่างเป็นกลาง
ครับ
ก็กลายเป็นลูกน้องของฝ่ายบริหารไป
ครับ
ข้อวินิจฉัยสั่งการอะไรก็ไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรมมันก็เลยทำให้เกิดวิกฤตเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามคุณดอนในข้อนี้ว่าองค์กรดังกล่าวนี้แท้จริงแล้วเป็นประโยชน์
ครับ
แต่ว่าที่เกิดวิกฤตอันเกิดจาก องค์กรอิสระเหล่านี้เป็นปัญหาขึ้นตอนหลังนั้นสาเหตุสำคัญ
ครับ
เนื่องมาจากการที่ถูกแทรกแซงทำให้องค์กร ไม่สามารถทำงานได้ตามที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ และเจตนารมณ์ขององค์กรอิสระตั้งขึ้นมา
ระบบตีรวนกันไปทั้งประเทศเลย
ถูกต้องครับเมื่อองค์กรเหล่านี้มีปัญหามันก็เหมือนกับฐานสำคัญของระบบการปกครอง
ครับ
ข้อผุคลอนทรุดโทรม
ครับ
ในสุดเมื่อมันทรุดโทรมหลักของบ้านเมืองก็เสียไปและนี่คือที่มาของวิกฤตทั้งหลายในที่สุดครับ
ครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับท่านอยากให้ท่านฝากข้อคิดแก่ท่านผู้ชมหน่อยครับเชิญเลยครับ
พี่น้องประชาชนที่ติดตามเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักมีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือมีความรู้สึกไม่พอใจกับเหตุการณ์หรือปัญหาของฝ่ายการเมืองผมอยากให้พี่น้องทั้งหลายเนี่ยได้ตระหนักนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราหนีการเมืองไปไม่พ้นเลยครับ ผมขอเรียนในฐานะผมเป็นนักการเมืองที่แท้จริงคนหนึ่งว่าในวงการเมืองก็เหมือนวงการอื่นครับมีคนดีคนไม่ดีปะปนอยู่แต่ว่าทั้งหมดนั้นจะมาจากประชาชนเป็นคนเลือกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกคนซื้อเสียงเข้ามาคนเหล่านั้นก็จะมาหาเงินเพื่อกลับไปซื้อเสียงจากพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนหนึ่งอย่าเบื่อการเมืองครับ สองพี่น้องประชาชนต้องช่วยส่งเสริมการเลือกตั้งทุกระดับครับและ วิธีดีที่สุดก็คือใครซื้อเสียงอย่าเลือกคนนั้น เพราะเชื่อเถอะครับว่าน้อยนักที่ซื้อเสียงแล้วไม่มาหาผลประโยชน์ ในที่สุดก็กระทบต่อประโยชน์ของคนอื่นด้วยเช่นเมื่อนักการเมืองเข้ามามีธุรกิจตัวเองก็จะเข้าไปแทรกแซงธุรกิจคนอื่นและในที่สุด ก็จะกลั่นแกล้งเช่นให้สรรพากรไปตรวจภาษีเป็นกรณีพิเศษเพื่อแกล้งหรือกลั่นแกล้งรูปแบบอื่นๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพี่น้องประชาชนมีบทบาทในการทำให้การเมืองดีขึ้นโดยปฏิเสธนักการเมืองซื้อเสียงวิธีนี้เท่านั้นครับที่จะทำให้เราสามารถได้คนที่อย่างน้อย มาดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนได้ผมมีความหวังกับบ้านเมืองและผมคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพ มีประชาชนที่มีคุณภาพมีทรัพยากรเรามีสถาบัน ปกครองบ้านเมืองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีสถาบันพระกษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐที่ประเทศอื่นไม่มีโอกาสอย่างเรามากนักสำคัญที่สุดก็คือเราเจ้าของประเทศต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือในการนำบ้านเมืองไปสู่ความเจริญด้วยการช่วยกันขจัดสิ่งเลวร้ายเหมือนกับ พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวที่เคยรับสั่งว่าการที่จะทำให้คนทุกคนเป็นคนดีเหมือนกันหมด เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทางที่ดีที่สุดก็คือ ทำอย่างไรอย่าให้คนไม่ดีได้ปกครองบ้านเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้หน้าที่ของพี่น้องประชาชนจะต้องมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งครับ
ครับ ครับรักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดีเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีกับสังคมนะครับรายการของเรามีหนังสือธรรมนูญชีวิตครับท่าน
ครับผม
ท่านขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอขอบคุณท่านชวนหลีกภัยและก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ที่เป้าหมายเมื่อมองจันทร์ เฝ้าแต่มองอยู่ทุกคืนวันเจ้าหลงแสงจันทร์ที่สีนวลใส สาวผักไทยใช้ไลงามตาสาวอยู่ไหน ทำไมไม่ส่งข้าวคราว ปล่อยให้